นอกจากชาวจีน ที่นี่ ยังมีชุมชนชาวยวนซึ่งเป็นอีกกลุ่มชาติพันธุ์หนึ่งที่เข้ามาตั้งถิ่นฐานในเมืองจันทบุรีสืบต่อมาหลายชั่วอายุคน ส่วนใหญ่เป็นชาวยวนคาทอลิกซึ่งรวมกลุ่มเป็นชุมชนอาศัยอยู่บริเวณที่เรียกว่าตรอกกระจา ตรอกกระจ่างและถนนศรีจันทร์แห่งนี้ เป็นถนนสายเศรษฐกิจของเมืองจันทบุรีที่พ่อค้าอัญมณีจะมาซื้อขายพลอยและอัญมณีต่างๆเป็นประจำทุกวัน จนเรียกขานกันว่าถนนสายอัญมณี เมืองจันทบุรี เป็นแหล่งพลอยชั้นนำของเมืองไทย ที่นี่มีแหล่งพลอยหลากหลายทั้งในสภาพภูมิประเทศตามไหล่เขาและพื้นราบ หนึ่งในนั้นคือบ่อพลอยที่เขาพลอยแหวนในเขตอำเภอท่าใหม่ เป็นแหล่งขุดพลอยแห่งแรกของเมืองจันทบุรี และเมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จประพาสเขาพลอยแหวนทรงเล่าไว้ ในพระราชหัตถเลขาว่า ทรงซื้อพลอยสีต่างๆจากพ่อค้าพลอยที่เขาพลอยแหวนแห่งนี้ การขุดพลอยเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวจันทบุรีที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น แม้ในภายหลังจะมีการทำเหมืองพลอยด้วยเทคโนโลยีที่สะดวกกว่า แต่คนในชุมชนเขาพลอยแหวนแห่งนี้ ยังคงสืบทอดภูมิปัญญาการขุดพลอยแบบดั้งเดิมเอาไว้ นอกจากสินค้าอัญมณี ซึ่งมีชื่อเสียงเป็นที่นิยมทั้งในและต่างประเทศ เสื่อจันทบูรก็เป็นงานหัตถกรรมท้องถิ่นที่ขึ้นชื่ออีกอย่างหนึ่งของจันทบุรี ชาวยวนที่เข้ามาตั้งรกรากในยุคแรกๆได้นำวิธีทอเสื่อมาเผยแพร่จนกลายเป็นอาชีพหนึ่งที่ทำกันอย่างเป็นล่ำเป็นสัน การผลิตเสื่อกกของชาวยวนในสมัยแรก เริ่มที่เมืองจันทบุรี ต้องใช้ต้นกกจากหมู่บ้านเสม็ดงามและหมู่บ้านบางสะเก้าแถบแหลมสิงห์ เพราะพื้นที่นี้ เป็นที่ลุ่มมีน้ำขังมีต้นกกขึ้นอยู่ทั่วไป ด้วยเหตุนี้อาชีพทอเสื่อจึงแพร่หลายเข้ามาในหมู่บ้านทั้งสองแห่งในเวลาต่อมา เมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จประพาสเมืองจันทบุรีพุทธศักราช 2419 พระองค์ทรงเล่าถึงการทอเสื่อแบบชาวยวนดั้งเดิมไว้ ในพระราชาทเลขาตอนหนึ่งว่า
เสื่อกกแดงนั้นมีแต่พวกยวนทำแห่งเดียว วิธีทำนั้นเอาต้นกกมาจักให้เล็ก ผึ่งแดดให้แห้งแล้วจึงย้อมสีต่างๆตามที่จะให้เป็นลาย แล้วเอาเข้าสลึงทอเป็นลายต่างๆเป็นเสื่อผืนเสื่อลวดบ้างยาวตามแต่จะต้องการ เป็นสินค้าออกนอกเมือง
ถึงวันนี้ งานหัตถกรรมทอเสื่อจันทบูร ยังคงเป็นสินค้าหลักของบ้านบางสะเก้าและบ้านเสม็ดงาม ซึ่งปัจจุบัน มีการรวมกลุ่มจัดตั้งเป็นกลุ่มทอเสื่อและพัฒนาผลิตภัณฑ์ในรูปแบบใหม่ๆให้สอดรับกับสมัยนิยม สร้างมูลค่าเพิ่มให้เสื่อจันทบูรได้เป็นอย่างดี
เสื่อจันทบูรณ์อันนี้ก็มีชื่อมาจากเมืองเก่าของจันทบูรณ์ สมัยก่อนจันทบูรณ์ก็เป็นชื่อ ของเมืองจันทบูรณ์เดี๋ยวนี้ก็มาเปลี่ยนเป็นจันทบุรีอันนี้ก็ชาวตำบลบางสะเก้านี่ก็มีอาชีพทำนาแล้วก็อาชีพเสริมมีการทำเสื่อกก เสื่อกกจันทบูรณ์เขาเรียกว่าเป็นชาวนาทำ แล้วก็ส่งเข้าเมืองจันทร์ค่ะ อันนี้ทำมาตั้งแต่สมัย บรรพบุรุษมานานแล้ว ทีนี้เรา เห็นว่าเสื่อจันทบูรณ์นี้เป็นชื่อเสียงของจังหวัดจันทบุรีนะ เราก็เลยมาอนุรักษ์เสื่อจันทบูรณ์ไว้ เพื่อเป็น อาชีพให้สำหรับลูกหลาน สืบเนื่องต่อไป
สินค้าหลักที่สร้างรายได้ให้ชาวจันทบุรี ยังรวมถึงผลไม้นานาชนิดทั้งเงาะทุเรียนและมังคุดซึ่งปลูกกันทั่วทั้งจังหวัด ผลผลิตทางการเกษตรอีกอย่างหนึ่งก็คือพริกไทย กล่าวกันว่าจันทบุรีเป็นแหล่งผลิตพริกไทยที่ดีที่สุดในเมืองไทย เพราะเป็นพริกไทยพันธุ์ดีมีกลิ่นหอมและฉุนตรงตามความต้องการของตลาด พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเคยเสด็จพระราชดำเนินมาทอดพระเนตรไร่พริกไทยเมื่อครั้งเสด็จประพาสเมืองจันทบุรีพุทธศักราช 2419 และทรงเล่าถึงการเพาะปลูกรวมทั้งการซื้อขายพริกไทยในเมืองจันทบุรีไว้ ในพระราชหัตถเลขา
ที่ไร่นั้นมีพริกไทยที่ยาวเต็มค้างแล้วบ้าง ครึ่งหนึ่งบ้าง ที่ปลูกใหม่ๆก็มี กำลังเป็นลูกอ่อนๆเมื่อปลูกพริกไทยไปได้ปีหนึ่งก็แตกมีผลบ้างเล็กน้อย แต่ต้องเด็ดทิ้งเสีย ปีที่สองจึงขึ้นค้างใหญ่ได้มีผลมากขึ้นแต่ยังย่อมอยู่เขาเก็บใช้ดองกิน ยังไม่เก็บเป็นพริกไทยใหญ่ ต่อถึง3 ปีจึงเป็นบริบูรณ์ใช้ได้ พริกไทยนั้น มีเป็นสินค้าอยู่สองอย่าง คือพริกไทยดำ พริกไทยขาว พริกไทยดำเป็นพื้น สินค้าราคาซื้อขายกันในเมืองขึ้นขึ้นลงลง ไม่เป็นยุติตามคราวถูกแพง
ท่าใหม่ เป็นอำเภอที่เพาะปลูกพริกไทยมากที่สุดในจังหวัดจันทบุรี เพราะเป็นที่ราบเชิงเขาติดชายฝั่งทะเล ซึ่งชาวจีนเข้ามาตั้งถิ่นฐานและทำเกษตรกรรมปลูกพืชหลายชนิดรวมทั้งพริกไทยส่งไปขายต่างประเทศตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ถึงวันนี้ อำเภอท่าใหม่เป็นศูนย์กลางการค้าพริกไทยของจังหวัดจันทบุรีในปัจจุบัน จันทบุรีในวันนี้ ยังเต็มเปี่ยมด้วยความอุดมสมบูรณ์ มากล้นด้วยเสน่ห์ของวิถีชีวิตและวัฒนธรรมอันหลากหลาย ที่ดำรงอยู่ร่วมกันมานานนับศตวรรษบนผืนดินแห่งนี้
สมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นยุคที่สยามต้องเผชิญกับอิทธิพลของชาติตะวันตกในการแสวงหาอาณานิคมในแถบอินโดจีน จนเกิดกรณีพิพาทระหว่างประเทศขึ้น และจันทบุรีก็เป็นดินแดนหนึ่งที่เกิดเหตุการณ์รุกรานจากมหาอำนาจชาติตะวันตก นับเป็นประวัติศาสตร์น่าสำคัญที่ไม่อาจจะลืมเลือนได้ครับ
พุทธศักราช 2436 เมื่อร้อยกว่าปีที่ผ่านมา ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ครั้งนั้นกองทหารของฝรั่งเศสได้เข้ายึดครองเมืองจันทบุรีอยู่นานกว่าทศวรรษ นี่เป็นเหตุการณ์สำคัญครั้งหนึ่งในบันทึกประวัติศาสตร์ไทย